MissionToTheMoon Podcast. Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoonPodcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยในตอนที่ชื่อว่า หัวหน้าที่ชอบฟังแต่ข่าวดีนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมเองก็เคยได้รับ feedback แบบนี้มานะแล้วก็ค่อนข้างตกใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าไม่รู้ตัวจริงว่าเป็นแบบนี้ แต่ว่าในระยะหลังๆเนี่ยพอได้ feedback นี้บ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องเริ่มพยายามปรับตัวนะ เวลาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมมักจะนึกถึง ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมทางการบินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกนี้นะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่สายการบิน KLM กับสายการบิน Pan Am เนี่ยนะครับ ชนกันนะฮะที่สนามบิน Los Rodeos นะฮะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมคือรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ แต่ว่าเอาว่าสั้นๆแบบนี้แล้วกันว่า KLM เที่ยวบินที่ 4805 เนี่ยบังคับการ โดยกัปตันประสบการณ์สูงนะครับ ชื่อว่า Van Tensen นะฮะเป็นนักบินระดับต้นๆสายการบินนะครับแล้วก็เป็นครูฝึกบินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็เป็นไปได้ที่ เรียกว่า seniority สูงมากๆนะครับ แล้วก็ เวลา seniority สูงมากๆเนี่ยคนที่เป็นผู้ช่วยนักบินกัปตันที่2เนี่ย ก็ จะค่อนข้าง กดดันนะครับจะค่อนข้างกดดันนะฮะเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้ฮะอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ชื่อ Victory Tale นะฮะคือหลังจากที่เตรียมตัวกำลังจะขึ้นบินเนี่ยนะครับกัปตันแวนเทนเซนก็โยกคันเร่งเพื่อนำเครื่องบินขึ้นทันทีทั้งที่จริงแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับการ clearance นะครับหรือเรียกว่า ATC clearance เนี่ยนะครับนักบินที่2ยับยั้งไว้นะครับ แต่ว่า แวนเทนเซนก็ยังจะเดินหน้าจะบินนะครับทั้งที่มันผิดกฎการบินอย่างร้ายแรง ซึ่งมันน่าแปลกมากทั้งที่เขามีประสบการณ์การบินกว่า 30 ปีนะฮะระหว่างการขอ ATC clearance เนี่ย ก็ KLM ก็ได้เกิดความคลาดเคลื่อนระหว่างการสื่อสารนะครับระหว่างหอบังคับการบินกับนักบินของ KLM นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้รับสัญญาณให้ขึ้นบินนะฮะ ไม่ได้สัญญาณให้ขึ้นบินนะครับแต่ว่าจู่ๆเนี่ยแวนเทนเซนก็กลับบอกว่าเราไปได้แล้วนะครับ แล้วหอบังคับการก็ตอบกัปตันกลับมาว่าโอเคนะฮะซึ่งก็เป็นการตอบสนองที่ไม่ตรงกับมาตรฐานการบินอีกเช่นกันนะครับหอบังคับการจึงรีบบอกต่อไปว่าเตรียมตัวสำหรับ take off ฉันจะบอกคุณนะเมื่อ take off ได้หากแต่ว่าไอ้ประโยคหลังเนี่ยแวนเทนเซนและผู้ช่วยนักบินไม่ได้ยินนะครับเพราะมีสัญญาณวิทยุของเครื่องบินแพนแอมเนี่ยเข้ามารบกวนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าแวนเทนเซนไม่ได้ยินประโยคหลังเขาจึงคิดว่าขึ้นบินได้แล้ว และคำว่าโอเคนะฮะก็นึกว่า แปลว่าขึ้นบินได้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยหอบังคับการเนี่ย ให้คำว่าโอเคนะหมายถึงเตรียมตัวนะครับไม่ใช่ให้ขึ้นบินนะครับ สัญญาณวิทยุที่เข้ามารบกวนคือสัญญาณที่แพนแอมบอกหอควบคุมว่ากำลังอยู่ในรันเวย์แล้วเหมือนกันรันเวย์เดียวกันเนี่ยนะครับ และยังหา taxiway ที่หอบังคับการสั่งไม่เจอนะครับหอบังคับการก็สั่งให้แพนแอมเนี่ย บอก ให้รายงานเมื่อเคลียร์ไปจากรันเวย์แล้วนะครับ กัปตันของแพนแอมก็ตอบมาว่าโอเคเราจะรายงานเมื่อเคลียร์ออกมาแล้วนะครับ หลายท่านจึงสงสัยว่าเครื่องบินทั้งสองเนี่ยทำไมถึงมองไม่เห็นกันนะคือจริงๆสนามบินมันก็เล็กนิดเดียวคำตอบคือวันนั้นทัศนวิสัยนี่คือแย่เข้าขั้นสุดแล้ว สนามบินนี้เป็นสนามบินเล็กๆที่ไม่มีเรดาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้วิธีการมองด้วยตาก็คือใช้กล้องส่องดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมองด้วยตาแล้วมันใช้กล้องส่องดูก็มองไม่เห็นกันนะฮะเพราะหมอกมันลงจัดมาก ทีนี้แวนเทนเซนหลังจากที่เขาคิดว่าขึ้นบินได้แล้วเนี่ยนะครับ เขาจึงเร่งคันบังคับเพื่อเตรียมขึ้นบินนะฮะวิศวกรประจำเครื่อง KLM ได้ถามว่าเครื่องบินแพนแอมยังไม่ได้ออกไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ กัปตันแวนเทนเซนก็ตอบว่าเออใช่มั้งแต่เขาก็นำเครื่องบินบินต่อไปนะครับความเร็วของเครื่องบิน KLM เพิ่มขึ้นตามลำดับ สถานการณ์ในเวลานั้นก็คือว่าเครื่องบินแพนแอมอยู่บนรันเวย์และกำลังเลี้ยวหลบนะฮะที่เครื่องบิน KLM นะครับนึกภาพตามนะฮะ กำลังเร่งความเร็วเพื่อขึ้นบินในรันเวย์เดียวกันนี้เองนะครับ เมื่อระยะเข้ามาใกล้กันเนี่ยนักบินของแพนแอมเห็นเครื่อง KLM กำลังพุ่งตรงเข้ามาจะชนเครื่องบินนะฮะเขาก็พยายามหักไปทางซ้ายเข้าไปในเนินหญ้าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีกไม่กี่วินาทีต่อมาแวนเทนเซนกัปตันของ KLM เนี่ยก็มองเห็นเครื่องบินแพนแอมอยู่ในเส้นทางที่เขากำลังจะขึ้นบินแต่เครื่องบิน KLM เนี่ยเร็วกว่าที่จะหยุดได้แล้วนะครับแวนเทนเซนจึงพยายามยกหัวเครื่องบินขึ้นเพื่อหลบการชนกันนะฮะ ทำให้หางของเครื่องบินนั้นคูดไปกับพื้นถึง22เมตรหัวของ KLM เนี่ยพ้นจากตัวเครื่องบินแพนแอมไปแล้วแต่มีเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายถังน้ำมันและล้อของเครื่องบินมันไม่พ้นนะฮะ นี่ก็คือ สาเหตุหนึ่งก็คือว่าจริงๆเนี่ย แวนเทนเซนเนี่ยสั่งให้เติมน้ำมันก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้เครื่องบินมีน้ำหนักมากนะฮะ ก็เลยชน KLM ก็เลยชนกันที่ปีกนะครับตรงกลางเครื่องของแพนแอมเข้าเต็มแรงนะฮะเกิดลูกไฟขนาดใหญ่ เครื่องบิน KLM บินไปได้อีก150เมตรก็ตกเพราะแรงกระแทกแล้วฮะแล้วก็ระเบิด เชื้อเพลิงมหาศาลเนี่ยก็ทำให้ไม่มีใครรอดชีวิตเลยในเครื่อง KLM นะครับ เป็นโศกนาฏกรรมที่ รุนแรงมากๆนะฮะผู้ที่อยู่ในเครื่องบิน KLM เสียชีวิตทั้งหมด จากการที่เชื้อเพลิงของเครื่องบินติดไฟในขณะที่เครื่องบิน Pan Am มีผู้รอดชีวิต 61 คนจาก 396 คนนะครับผู้รอดชีวิตจากเครื่องบิน Pan Am เนี่ยก็ หนีออกมาได้นะฮะจากปีกด้านซ้ายนะครับ แล้วก็นักบินของสายการบิน Pan Am ก็รอดชีวิต วันนั้นเนี่ยนะครับถือเป็น อุบัติเหตุทางอากาศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือ583 คนเพราะเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ทั้งคู่นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกว่า จากการสืบสวนเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันก็มีหลายสาเหตุนะครับความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ยน่าจะมาเป็นอันดับที่1นะฮะความไม่พร้อมของสนามบินที่ไม่มีเรดาร์นะครับสภาพอากาศที่เลวร้ายหมอกลงจัดนะฮะรวมๆกันนะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้มีการสังคายนากฎระเบียบการบินใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็บังคับให้ทุกสนามบินใช้เรดาร์นะฮะ อีกประการหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เราอยากจะคุยวันนี้ก็คือว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของเรื่อง seniority ในหมู่นักบินคือความอาวุโสนะครับนักบินที่2ของ KLM เนี่ยไม่กล้าแสดงความคิดเห็นแย้งนักบินที่มีประสบการณ์และยังเป็นครูฝึกด้วยอย่างแวนเทนเซนนะครับ ทั้งที่เห็นอยู่แล้วว่าแวนเทนเซนเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบการบินนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกก่อนว่า ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่านญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก เหตุการณ์ทำนองนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะฮะ ที่มีลักษณะของ การใช้การบอกว่าหัวหน้าน่าจะคิดถูกแล้วก็ทำไปตามหัวหน้าทั้งที่จริงๆแล้วในใจมันคิดว่าเราอาจจะคิดว่าผิดก็ได้แต่ก่อให้เกิดความสูญเสียนะครับหลายๆเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยในอุตสาหกรรมการบินเองก็มีอะไรคล้ายๆแบบนี้แม้จะไม่รุนแรงขนาดนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะฮะ ทีนี้บทเรียนที่เราถอดมาได้คืออะไร เรื่องนี้เนี่ยที่สอนเรามากๆเลยแน่ๆเลยก็คือว่า หัวหน้าเนี่ยนะครับที่ต้องการฟังแต่ข่าวดีแล้วก็ไม่ยอมให้มีวัฒนธรรมแห่งการเห็นแย้ง นะฮะโดยเฉพาะในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานเนี่ย ลูกน้องก็จะมีแนวโน้มที่จะพูดให้ฟังแต่ข่าวดีเหมือนกันซึ่งพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราอาจจะสูญเสียแบบนี้ได้แล้วมันทำไงดีนะครับผมก็เลยต้องตอบว่าอย่างนี้ฮะ ทันทีที่คุณได้รับ feedback ว่าคุณเป็นหัวหน้าที่ ชอบฟังแต่ข่าวดีเหมือนผมได้รับ feedback แบบนี้เช่นกันเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราต้องพยายามที่จะสร้างวัฒนธรรมที่ ยอมรับความผิดพลาดได้และวัฒนธรรมที่ เชิดชูด้วยคนที่กล้า จะเอาความผิดพลาดของทีมงานหรือของหัวหน้าเนี่ยขึ้นมาวางบนโต๊ะแทนที่จะซุกกันไว้ใต้พรม นะครับวัฒนธรรมแบบนี้เป็นวัฒนธรรมที่สร้างยากมากที่สุดหัวข้อหนึ่งเลยก็ได้นะฮะคือผมอ่านหนังสือมาเขาบอกอันนี้นี่เป็นเรื่องที่ยากจริงๆนะครับเพราะมันขัดกับความรู้สึกมันขัดกับเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรมากมายต่างๆนานามากมายแต่ ถ้าเราทำได้นะครับองค์กรจะ healthy มากค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับเริ่มจากการให้ feedback ที่บอกว่าเอ้ย ช่วยบอกหน่อยเถอะจริงๆว่าพี่ทำอะไรไม่ดีนะในกรณีที่เป็นหัวหน้านะครับหรือมีการให้ feedback ที่ เป็นลักษณะที่เขารู้สึกสบายใจเช่นเป็นการเขียนนะฮะผ่าน Google Form นะฮะ โดยส่วนใหญ่ผมไม่เชียร์ feedback ที่ anonymous หรือไม่บอกชื่อคนแต่บางทีเนี่ย ในกรณีแบบนี้ก็อาจจะพอใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่างๆหน้าเหล่านี้นี่มันคือการสร้างวัฒนธรรมที่พยายามจะให้คนที่ทำงานอยู่กับเราเนี่ยกล้าที่จะบอกทันทีที่หัวหน้าทำผิดเพราะหัวหน้าเนี่ย เวลาทำผิดนะฮะมักไม่ค่อยรู้ตัวแล้วมันจะยิ่งหนักกว่าเดิมก็คือว่านอกจากจะไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยลูกน้องที่รู้ว่าหัวหน้าทำผิดก็ยังไม่พูดอะไรอีกนะครับมันก็เลยผสมโรงกันเละเทะไปนะฮะหลายครั้งเกิดความสูญเสียแบบที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้ต้องโน้ตไว้นิดนึงก่อนว่า เวลาเรากำลังพยายามสร้างวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ สำคัญมากก็คือว่า หัวหน้าทุกคน อันนี้มันไม่ใช่หัวหน้าแค่คนใดคนหนึ่ง แต่หัวหน้าทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องนี้และปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน เพราะมันเป็นต้องบอกว่าเป็นพันธกิจขององค์กรก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า เราคนคนหนึ่งโอ้พูดได้เลยนะหัวหน้ามีอะไรพูดแต่คนหนึ่งเนี่ยพูดไม่ได้เลยโดนลงโทษแบบนี้ อันเนี้ย มันก็จะไม่เกิด feeling แบบนี้มันเป็น vibe ขององค์กร ซึ่งต้องการการดูแลต้องการความสม่ำเสมอ ต้องการความโปร่งใสด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับ สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2